อืม เออนี่เสียงนิ่ม
อืม
อันนี้จะเสียงนิ่ม อันนี้คือแบบใยกระดาษนะครับ เป็นแบบใยกระดาษ อันนี้แบบของช่างไก่ อืม ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เอา
ถ้าไม่ใส่เลยอะ stop ก่อนไหม
อืม